จ๊ะเอ๋เราเจอแมวป่านะคะ ชอบอยู่ในป่านะคะนี่ค่ะ นี่คือนางแมวป่านะคะ ชอบอยู่ในป่าลึกนะคะ ใช่ไหมอยู่ในป่าลึกนะคะ เนี่ยนางแมวป่านะ อันนี้คือนางแมวป่านะอะไรติดหัว อันนางแมวป่าค่ะ ชอบอยู่ในป่าลึกค่ะ ไปแล้ว รถนะ
นี่คือบรรยากาศ ตอนเช้าหลังฝนตกนะคะนี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะคะ กับดอกไม้สวยๆต้นไม้สวยๆหน้าบ้านนะคะนี่คือเช้าวันอาทิตย์ของเราบรรยากาศหลังฝนตกนะคะทุกคน มีดอกกุหลาบกำลังจะผลิบานกุหลาบสีเหลืองและกุหลาบสีส้มนะคะนี่ค่ะสวยงามไหมคะ องค์ปู่เล่นฝน ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนะคะ เช้ามาบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีจ้ะทุกคนจะพาทุกคนมาเก็บนี่ค่ะผักขมนะคะ เยอะมากเลยนี่ นี่ทุกคนเห็นไหมมีผักขมนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักขมไปลวกจิ้มน้ำพริกนะทุกคน มาดูกัน ผักขมน้อยนี่จ้ะ ผักขมเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สมัยอยู่บ้านนอกนี่โอ้โหผักขมนี่คือผักสุดยอดเลยนะทุกคน เบี้ยผักขมเต็มเลยทุกคนจ้ะ มาเก็บผักขมกันนะคะ ผักขมข้างทาง <laughs> ผักขมริมทางนะคะทุกคน กำลังเบี้ยเต็มเลยเนี่ย เบี้ยน้อยๆ แมนบ่นี่ แมนบ่นี่แมนเบิดนี่ผักขมทั้งนั้นเลยนี่ รอให้มันโตอีกหน่อยเนาะ มันยังเล็กอยู่ มันยังเล็กยังน้อยอยู่ทุกคน ได้กำหนึ่งจ้ะทุกคน ได้กำหนึ่ง ไปล้างดีๆนะ ไปล้างดีๆ จิ้มน้ำพริก ผัดน้ำมันหอยก็ได้นะ นี่ค่ะทุกคนผักขม ผักขมเคยเห็นบ่จ้ะผักขมอันนี้มันใบใหญ่โพดบ่กล้ากินนะ <laughs> มันใหญ่ก็บ่กล้ากินเด้ทุกคนให้มันใหญ่ไว้กัน เอากลับเอาไปสำนี่แหละเนาะ ได้แล้วนี่ กลับบ้านกัน กลับบ้านกันได้ผักขมแล้วทุกคน